เสียงลึกลับจากพงไพร ตอนอาถรรพ์วังน้ำเขียว ใครที่เคยได้ยินเรื่องราวจากคนเข้าป่าบ่อยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านป่าไม้ หรือแม้กระทั่งนายพรานคงเคยได้ยินเรื่องราวจำพวกตำนานเสือสมิง ผีบังตาทำให้หลงป่า การห้ามกางเต็นท์ตรงทางด่านเพราะถือเป็นทางผีผ่าน การห้ามนอนตรงภูพร รากที่ยกขึ้นมาสูงๆของต้นไม้ใหญ่เพราะเป็นทางเข้าของรุกขเทวดามาบ้าง เหตุการณ์ที่พบในตอนนี้ล้วนเกิดขึ้นที่วังน้ำเขียว สวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยของเรานี่แหละมีทั้งหมด3เหตุการณ์ด้วยกัน ต้นกล้าป่าไม้ทุกคนล้วนต้องผ่านการเรียนในป่าทั้งนั้นไม่เว้นแม้กระทั่งนิสิตปีหนึ่ง โดยที่เราไปเรียนเรียกกันว่าสถานีฝึก ซึ่งแต่ละที่ล้วนมีเรื่องเล่าด้วยกันทั้งนั้นสำหรับตรงนี้ก็คือสถานีฝึกวังน้ำเขียวนั่นเอง วิชาที่เราไปฝึกที่นี่คือวิชารุกขวิทยาป่าไม้หรือก็จะเรียกกันสั้นๆว่าเดนโดร ซึ่งต้องศึกษาต้นไม้ต่างๆจดจำชื่อไทยชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์ลักษณะต้นใบดอกผล เมื่อเข้าไปเรียนในป่าก็ต้องทำงานส่ง ซึ่งงานชิ้นหนึ่งก็คือการนำเอาใบไม้ของต้นไม้ต่างๆที่เราเรียนนี่แหละมาพิมพ์ลงบนกระดาษด้วยหมึกโรเนียวพร้อมบรรยายลักษณะต่างๆลงไป รู้กันอยู่ว่าหมึกโรเนียวนั้นเหนียวและใบไม้บางชนิดก็ไม่ได้ทนต่อแรงกระทำนัก เรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มของเราทำใบไม้ขาด วันนั้นเป็นวันว่างจากการเรียนการสอนของพวกเราทุกคน ซึ่งเป็นอันรู้กันว่าเมื่อไม่มีการสอนก็คือเวลาทำงานกลุ่มแต่ละกลุ่มจะจับจองอาณาเขตในการทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาพิมพ์ใบไม้ที่เก็บกันมาระหว่างการเข้าป่าไปเรียนในแต่ละวัน จนมือไม้ดำปิด บางคนดำลามไปถึงหน้าเลยทีเดียว โรงเรียนที่ใช้ในการเรียนการสอนนึกถึงโรงเรียนประชาบาลที่เป็นลานโล่งๆมีโต๊ะเรียน แล้วมีเสามีหลังคาสูงๆและกระดานดำอยู่ด้านหน้าอย่างนั้นเลย แต่สภาพดีนะลมโกรก ติดกับอีกเรือนลักษณะคล้ายๆกันเอาไว้กินข้าว แต่ละกลุ่มก็กระจัดกระจายกันอยู่สองเรือนนี้แหละ กลุ่มเราพิมพ์ใบต้นกระโดนเป็นใบสุดท้ายของวัน ตอนนั้นเวลาประมาณบ่ายสาม แต่เมื่อภาพที่ได้ไม่สมบูรณ์ก็ต้องพิมพ์ใหม่ พิมพ์ไปพิมพ์มาใบขาดเลย เมื่อใบไม้เก็บมาขาดเราก็ต้องไปหาใบใหม่ ซึ่งก็ดันจำได้ว่า ในแปลงปลูกที่ติดกับโรงเรียนมีต้นกระโดนต้นน้อยๆอยู่หนึ่งต้น กระโดนเมื่อโตเต็มที่จะมีลำต้นสูงมากเก็บใบไม่ถึงแน่นอนทางออกคือต้องเก็บจากต้นที่เพิ่งเกิดไม่นานจึงจะได้ใบไม้มาพิมพ์ แปลงที่มีต้นกระโดนน้อยนี้อยู่เป็นแปลงปลูกป่าโล่งๆไม่ใหญ่นัก เพราะแบ่งเป็นสองแปลงย่อยๆอีก เนื่องจากมีลำธารเล็กๆตัดแปลง ริมลำธารนั้นมีต้นตะเคียนสูงใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง เนื่องจากเป็นคนที่จำได้ว่าต้นกระโดนที่ว่าอยู่ตรงไหน จึงเป็นหน้าที่ที่เราต้องไปเป็นคนเด็ดมา เนื่องจากแปลงนี้ไม่ไกลจากโรงเรียนมาก เดินมาตามทางแป๊บเดียวก็ถึง เลี้ยวขวาเข้าแปลงได้ก็ตรงดิ่งไปยังต้นกระโดนน้อย ที่เราสามารถจำตำแหน่งได้แม่นจนน่าแปลกใจ ตอนสอบจำอะไรไม่ได้ดีขนาดนี้นะ เดินแค่19ก็ถึงต้นไม้ต้นน้อยนี้ สูงแค่เพียงหน้าแข้งขั้นระหว่างเรากับต้นตะเคียนที่ห่างออกไปอีกเพียง4ก้าว เราก้มลงเด็ดยอดต้นกระโดนพอเงยหน้ามา เราก็หันหลังกลับไปยังทางเดิมที่เราเดินมาก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่13ก้าวที่14ก้าวที่15เฮ้ย ทำไมมันยังไม่ถึงทางเดินสักทีหรือเราจะหลงทิศ คิดได้ก็เดินกลับไปยังต้นกระโดนน้อยซึ่งตอนนี้ยอดด้วนไปแล้วไม่ผิดตำแหน่งแน่นอนด้วนอยู่ต้นเดียวฉากหลังเป็นตะเคียนเอาใหม่เดินใหม่ ก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่8ก้าวที่9ก้าวที่10ทางเดินอยู่ไหน ประสาทกิลสมองหมุนติ้วเหงื่อออกฝ่ามือหน้าผาก เงยหน้ามองไปยังหลังคาโรงเรียนไกลๆเพื่อกำหนดทิศ แต่หลังคากลับหายไป ทั้งที่ตอนเดินมามองกลับไปยังเห็นหลังคาผ่านยอดไม้บางๆอยู่เลย แต่ตอนนี้ยอดไม้กลับดูแน่นทึบอย่างประหลาด ท้องฟ้าบ่ายสามไม่เหมือนบ่ายสามแล้ว ตอนนี้เหมือนจะ6 โมงมากกว่า เราเริ่มเดินวนรอบแปลง มันต้องมีทางออกใช่ เราเข้ามาได้มันก็ต้องมีทางออกสิวะโชคร้ายที่หายังไม่เจอ เราตั้งสติแล้วค่อยๆเดินกลับไปที่ต้นกระโดนยอดด้วนต้นนั้น เบื้องหน้าตอนนี้คือต้นตะเคียนที่ยืนสงบนิ่ง ไม่มีธูปไม่มีผ้าแพรไม่มีของเซ่น ไม่มีการบูชาอะไรที่บอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้พิเศษ เรายืนจ้องต้นตะเคียนต้นนั้นอยู่นาน ไม่รู้เหมือนกันว่าจ้องทำไม แค่รู้สึกว่าต้นตะเคียนต้นนี้จะให้คำตอบได้ เรายกมือของเราข้างที่มียอดไม้อยู่มาแนบอกเหลือบมองต้นไม้ที่ตอนนี้ไม่มียอดแล้วหลับตา ถ้าการที่ข้าพเจ้าเด็ดยอดไม้นี้เป็นการลบหลู่ล่วงเกินท่าน เป็นการทำร้ายบริวารของท่าน ข้าพเจ้าทำไปด้วยความจำเป็น นี่เป็นหนึ่งในการศึกษาข้าพเจ้าจำเป็นที่จะต้องทำลายในครั้งนี้เพื่อจะได้มีความรู้ไปปกปักรักษาป่าไม้ต่อไป ข้าพเจ้าขออภัย ขอให้อภัยด้วย เราลืมตาเบื้องหน้ายังเป็นต้นตะเคียนแต่บรรยากาศเปลี่ยนไป เราหันหลังกลับเดินไปสู่ทางเดินก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่8ก้าวที่9ก้าวที่10ทางเดินอยู่ตรงหน้าแล้วเมื่อเลี้ยวเข้าสู่ทางเดินมองขึ้นไป หลังคาโรงเรียนเด่นชัดท้องฟ้าแดดแรงสมกับเป็นเวลาบ่ายสาม เราก้าวเดินกลับไปยังโรงเรียนเพื่อทำงานกลุ่มให้เสร็จต่อไป เพื่อนในกลุ่มคงเห็นเราทำหน้าแปลกๆเลยถามว่าเป็นอะไร เราตอบไปแค่ว่า ไม่มีอะไรหรอก รีบพิมพ์เถอะใบสุดท้ายแล้วนะ ระวังระวังหน่อยล่ะขาดอีกไม่รู้จะไปเอาจากไหนแล้ว ในใจคิดว่าถึงมีต้นไหนให้ไปเด็ดอีกก็ไม่ไปแล้วนะ จากเรื่องแรกเมื่อมีการเรียนก็ต้องมีการสอบ และเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นในวันสอบนั่นเอง อาจารย์ให้ทุกคนออกมาตั้งแถวข้างโรงอาหารเพื่อจะเดินไปยังสถานที่สอบที่ห่างออกไปอีก2 กิโลเมตร วิธีการสอบคือแต่ละคนจะมีกระดาษคำตอบอยู่กับตัว1แผ่น เข้าแถวรอที่จุดสตาร์ท ดูต้นไม้ดูเปลือกดูใบดมกลิ่นฟังเสียง คือทำอะไรก็ได้ที่จะรู้ได้ว่าต้นที่เรายืนอยู่เนี่ยมันต้นอะไรแล้วเขียนชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์ลงในกระดาษคำตอบ โดยมีเวลาพิจารณาและทำใจอยู่ที่ต้นนั้นๆยาวนานถึง1 นาที พอครบเวลาอาจารย์เคาะจอบจ้าดังสนั่น เขียนได้เขียนไม่ได้ก็ต้องวิ่งไปต้นถัดไปแล้วเพราะเพื่อนมันก็วิ่งมาที่ต้นที่เราอยู่เหมือนกัน เป็นอันสนุกสนานมาก กลับมาที่สถานีฝึกอาจารย์เรียกเข้าแถวแต่เราท้องสี่จ้า แถวยังไม่เรียบร้อยดีแวบไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันว่าแล้วเราก็เข้าไปปลดปล่อยพ่วงความกังวลไปด้วย ว่าจะทันเข้าแถวไหม แต่เหมือนสวรรค์โปรดเสียงประตูห้องข้างๆปิด และตามด้วยเสียงล็อก มีเพื่อนละโก คราวนี้ก็ได้ปลดปล่อยอย่างสบายใจไร้กังวล เราให้ไอ้ห้องข้างๆออกไปก่อนแล้วเราค่อยออกตามก็ยังทัน ห้องข้างๆออกแล้วเราก็สุดตามไปติดๆจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้ววิ่งออกจากห้องน้ำกะว่า ออกไปก็วิ่งตามแถวทัน ถนนข้างโรงอาหารที่ทุกคนเข้าแถวโล่ง โล่งเหมือนไม่มีใครเคยอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ เอาไงล่ะวิ่งไปถามป้าร้านข้าว ป้าบอกเขาออกกันตั้งแต่นานแล้วเฮ้ย แล้วมีคนเดินตามหรือเปล่าคะ ไม่มีนะมีหนูคนเดียวเนี่ย เขาไปทางไหนกันล่ะป้า ไปทางนี้แล้วป้าก็ชี้ เอาวะเราเดินเร็วเลยไปตามทางที่ป้าชี้ยังไงเดินคนเดียวแบบเร็วจีมันต้องทันแถวดิ เรารู้สึกว่ามีคนเดินอยู่ข้างหน้าแต่เดินยังไงก็ไม่มีใครเดินอยู่ข้างหน้าเลย เราเดินอยู่ในป่าจนออกมาที่ถนนตอนนั้นน้ำตาจะไหลแล้ว เพราะถ้าหาเพื่อนไม่เจอคือไม่ได้สอบแน่ๆ ใจหนึ่งก็คิดจะกลับแต่ก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆเอ้าเฮ้ยมาจากไหนวะ เสียงเพื่อนระงมเลยตอนที่เจอเพื่อนไม่ได้เดินตามทันหรอกนะ แต่ตอนนั้นเรากำลังเดินลงเขามาตามถนน ในขณะที่เพื่อนทั้งหมดและอาจารย์เดินขึ้นเขามา ทุกคนงงมากว่าเราเดินลงมาจากเขาได้ยังไง มาจากทางไหนเพราะทุกคนกำลังมุ่งหน้าขึ้นเขาเพื่อไปยังสถานที่สอบ สุดท้ายเราก็ได้สอบจนได้และกลับมาคิดทีหลังว่าใครเข้าห้องน้ำข้างๆเราใครพาเรามาหาเพื่อนที่ถูกทาง ปลอทางที่เราเดินเป็นทางลัดที่ต้องตัดป่าในขณะที่เพื่อนและอาจารย์เดินตามถนนซึ่งระยะทางไกลกว่าจึงไปถึงพร้อมๆกัน อาถรรพ์วังน้ำเขียวเรื่องที่3เรื่องนี้ไม่ได้ประสบกับตัวเองแต่เป็นเรื่องที่รุ่นพี่คนหนึ่งเล่า หลังจากที่เราเล่าเรื่องที่โดนบังตาให้ฟัง รุ่นพี่คนนี้ก็เคยไปเรียนที่วังน้ำเขียวเล่าว่า ตนเองก็เคยโดนบังตาและครั้งนั้นถ้าไม่มีสติคงตายไปแล้ว แปลงปลูกป่ารอบสถานีฝึกมีหลายแปลงอยู่รอบๆมีแปลงที่ต้องเดินขึ้นเขาซึ่งเป็นทางแคบแค่พอสวนกันได้ โดยทางขึ้นก็อยู่ข้างๆหอพักนั่นเอง ทางเดินขึ้นเขานี้มีจุดเด่นอยู่ที่ระหว่างทางเดิน จะมีทางแยกจุดหนึ่งออกไปยังหน้าผา ผานี้มีชื่อเรียกว่าผาแห้ว โดยมีเรื่องเล่าสู่รุ่นต่อรุ่นว่าถ้าอยากสมหวังในความรักกับเพื่อนรุ่นคนไหน ให้ไปตะโกนชื่อคนที่ชอบให้ดังที่สุดตรงผาแห้วแล้วจะสมหวัง รุ่นพี่เล่าว่าวันนั้นพี่ขึ้นไปฝึกดูต้นไม้ในแปลงด้านบนเขา เพื่อนๆมันกลับลงมากันก่อน มันฉลาดไง แต่พี่อยู่ต่อตอนนั้นหน้าร้อนพระอาทิตย์ตกช้ากว่าจะมืดก็ปาเข้าไปทุ่มกว่าๆแล้วพี่ก็อยู่ถึง5 โมงมันก็ยังสว่างอยู่ พี่ก็เดินลงมาตามทางนั่นแหละเดินเพลินๆทีนี้มันเหมือนข้างหน้าไม่มีทางเดินแล้วน่ะ มันมีทางเลี้ยวเหมือนเลี้ยวไปทางผาแห้วพี่ก็เลยเดินไป แต่เดินเท่าไหร่พี่ว่ามันก็ไกลนะ ยังไม่ถึงสักที แล้วบรรยากาศมันก็มืดๆแบบจะมืดแล้วนะ พี่ก็ยิ่งรีบเดินใหญ่ ระหว่างเดินพี่ก็คิดว่าเฮ้ย มันต้องเดินตรงไปสิวะ ถึงจะลงไปข้างล่างได้ปกติมันไม่มีทางแยกทางนี้นี่นา มันยังไม่ถึงทางแยกผาแห้วเลยเหมือนจะได้สติว่ะพี่หยุดกึกเลยรู้ปะว่าพี่หยุดอยู่ตรงไหน ตรงไหนอ่ะพี่ เท้าพี่อยู่สุดปลายหน้าผาพอดี แบบก้าวอีกก้าวหนึ่งคือร่วงลงไปแน่ๆ แต่ตอนเดินพี่ไม่เห็นนะว่ามีหน้าผา พี่ใจหายแวบอ่ะขนหัวลุก คือรู้เลยว่าคำว่าขนหัวลุกมันเป็นยังไง รู้สึกเหมือนผมมันชี้แบบในการ์ตูนเลย แล้วพี่ทำยังไงล่ะ พี่ก็เดินกลับดิวะ เดินออกมานิดเดียวก็ถึงทางแยกแล้ว แต่ตอนเดินเข้าไปพี่เดินเข้ามานานมากนะ พอถึงแยกพี่ก็วิ่งเลย ลงมานิดเดียวก็ถึงทางแยกผาแห้ว แสดงว่าแยกเมื่อกี้มันไม่ใช่แยกผาแห้วไง และปกติมันก็มีทางแยกอื่นนอกจากแยกผาแห้วแล้ว พอลงมาถึงข้างล่างฟ้ายังสว่างนะ ตอนที่เดินอยู่นึกว่าใกล้มืด ลงมานี้คือสว่างมาก แล้วดูเวลาคือเพิ่ง 5:30 แต่รู้สึกว่าเดินนานมาก ขายังปวดอยู่เลย หลังจากนั้นพี่ไม่เดินไปทางนั้นคนเดียวอีกเลย บอกตรงๆว่ากลัวตาย อาถรรพ์วังน้ำเขียวก็จบลงเพียงเท่านี้ ยังไม่นับเรื่องที่เพื่อนผู้ชายเจอผู้หญิงชุดขาวมาเรียกให้เดินตามเข้าป่า อันนี้เจอกันหลายคน และเรื่องอื่นๆสุดแท้แต่ใครจะสัมผัสได้